ว่าที่ราชาโจรสลัดอย่างลูฟี่พลังที่จะทำให้เขานั้นก้าวข้ามจุดสูงสุดของโลกวันพีซไปได้และกลายเป็นบุคคลที่เป็นตำนานของโลกวันพีซตัวจริงสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีซทั้งหลายเลยนะครับก็สำหรับทุกคนที่ตามวันพีซมาก็น่าจะรู้ดีแหละครับว่าความฝันสูงสุดของลูฟี่นั้นมันก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับการได้กินเนื้อเยอะๆแบบ unlimit unlimited นะครับแล้วก็การเป็นราชาโจรสลัดนะครับบอกกันว่าไอ้กินเนื้อเนี่ยผมเติมเอานะครับคือจริงๆลูฟี่เนี่ยมันก็ชอบกินเนื้อนั่นแหละก็เลยใส่มาให้นิดนึงแล้วกันเนาะแต่นะครับสิ่งที่ลูฟี่นั้นอยากจะเป็นราชาโจรสลัดเนี่ยจริงๆแล้วในโลกวันพีซเนี่ยมันมีราชาโจรสลัดอยู่แล้วอย่างโกดีโรเจอร์แต่เราก็ต้องพูดตรงๆเลยว่านะครับด้วยความเป็นการ์ตูนนะเนาะสิ่งหนึ่งที่พระเอกของเรื่องนั้นจะเป็นและควรจะมีคือเป็นผู้ที่อยู่จุดสูงสุดของโลกวันพีซในอนาคตคือช่วงจบเรื่องซึ่งการเป็นราชาโจรสลัดมันก็เหมือนเป็นตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งและกันที่คนนั้นเคยเป็นมาแล้วซึ่งหากนับตามแง่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยโรเจอร์ก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นราชาโจรสลัดเป็นเพราะว่าทุกคนคิดว่าโรเจอร์นั้นคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซได้แล้วแต่เอาจริงๆเนี่ยไอ้สมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนั้นโรเจอร์ยังไม่เคยคว้ามันมาได้เลยด้วยซ้ำและประเด็นที่สำคัญเลยก็คือสิ่งที่เวก้าพังได้พูดขึ้นมาหากใครนั้นคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซได้คนคนนั้นจะเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของโลกคือเอาง่ายๆนะครับสมบัติล้ำค่าวันพีซตอนนี้โอเคเราไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ก็คงเป็นอะไรที่มันทรงพลังมากๆและสามารถกำหนดชะตากรรมของโลกได้จริงๆชะตากรรมของโลกนั้นคืออะไรตอนเนี้ยมันมีการวางเป้าหมายอย่างชัดเจนแล้วว่าสงครามสุดท้ายของวันพีซหรือว่ามหาสงครามครั้งใหญ่นะครับที่รอมาอย่างยาวนาน แปดร้อยเก้าร้อย ปีที่มันไม่จบไม่สิ้นนั้นคือจะต้องต่อสู้กับท่านอิมด้วยในตอนนี้ตัวแทนที่ต้องต่อสู้กับท่านอิมนั้นเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าก็คือผู้คว้าพลังผลปีศาจนิกะนิวจอยบอยคนใหม่มันก็คือลูฟี่นั่นแหละนะครับอย่างเหตุการณ์ที่ลูฟี่หนีไปได้และเวลาแซเทิร์นนั้นเนี่ยไม่สามารถจับตัวลูฟี่ได้เลยทำให้ท่านอิมนั้นลงโทษเลยบอกแหละครับว่าเป็นข้อหาที่ทำให้จอยบอยนั้นหลบหนีไปแม้กระทั่งอิมนั้นก็ยอมรับแหละครับว่าลูฟี่เนี่ยก็คือนิวจอยบอยคนใหม่แน่นอนอันนี้น่าสนใจเลยนะครับว่าการที่มีการตีตาขนาดนี้นะครับเท่ากับว่าจริงๆแล้วลูฟี่เนี่ยมันก็คือจอยบอยคนใหม่มีความสามารถศักยภาพที่ไปถึงแน่นอนกับความสามารถของจอยบอยที่เคยเป็นศัตรูต่อท่านอิมเมื่อก่อนคนที่ทำให้ท่านอิมนั้นหวาดกลัวนะครับอย่างเช่นไอฮาคิที่จอยบอยนั้นผนึกเอาไว้ในเชือกใช่ไหมพอพลังนั้นถูกปล่อยออกมาด้วยพลังการโจมตีที่โคตรจะแรงเลยเนี่ยมันทำให้นะครับท่านอิมนั้นเนี่ยถึงกับผวาไปเลยนะครับถึงความน่ากลัวของฮาคิของจอยบอยซึ่งอันนี้มันก็เหมือนเป็นหมุดหมายที่สำคัญแล้วกันว่าเออเดี๋ยวลูฟี่นะเนี่ยพอถึงขั้น top ขั้นสุดจริงๆฮาคิของลูฟี่มันจะต้องไปในระดับนั้นซึ่งประเด็นในตอนเนี้ยลูฟี่ก็ยังอยู่ในช่วงฟาร์มของตนเองใช่ไหมแต่สิ่งที่สำคัญเลยนอกจากพลังของลูฟี่ที่กำลังต้องพัฒนาไปเรื่อยๆไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซสิ่งที่กำหนดชะตากรรมของโลกเนี่ยไม่นับรวมนะครับอาวุธโบราณที่เหลือนะครับที่ต้องใช้ในการต่อสู้กับท่านอิมแต่สิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่สุดของลูฟี่คือพลังนะครับความเป็นผู้นำของลูฟี่พลังที่สามารถดึงดูดผู้คนนั้นมาเข้าร่วมกับเขาได้อย่างเช่นที่เราเห็นได้ชัดเจนตัวอย่างล่าสุดเลยนะครับอย่างเจ้าบาโทโลมิโอนะครับที่รักแล้วก็คลั่งไคล้ในตัวของลูฟี่มากๆในความเท่และการของลูกพี่ลูฟี่เซนไปนะครับถึงขนาดที่ยอมตายแทนลูฟี่ยอมกินยาพิษนะครับเล่นเอาแชงนั้นถึงกับยิ้มกลุ้มกลิ่มเลยแหละว่าโหยลูฟี่เนี่ยมีรุ่นน้องดีเหลือเกิน รักในตัวลูฟี่ขนาดนี้นะครับซึ่งเป็นผมผมเป็นแชงค์ผมก็รู้สึกปลาบปลื้มนะเพราะว่ามันมีคนน้อยมากๆเลยที่ยอมตายแทนคนอื่นขนาดนี้ซึ่งเจ้าบาโทนั้นยอมที่จะทำในท้ายที่สุดแล้วก็อย่างที่เห็นเลยแหละว่าโอเคมันยังเป็นยาพิษปลอมนะถ้าเป็นยาพิษจริงก็คือตายจริงแน่นอนนะสำหรับเจ้าบาโทโลมิโอนะครับซึ่งนี่แหละเป็นสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนว่าลูฟี่มีพลังตรงนี้ในการดึงดูดผู้คนในการมาช่วยเหลือเขาและมันเป็น key ที่สำคัญด้วยเพราะว่าเวก้าพังก็พูดเองแหละว่ามหาสงครามครั้งสุดท้ายนั้นจะเป็นมหาสงครามที่คนคนนั้นจะเป็นผู้ที่ชักจูงให้ผู้คนนั้นมาร่วมในสงครามครั้งนี้ซึ่งคนที่เหมาะสมมากที่สุดในตอนนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นในตัวของลูฟี่คือจริงๆแล้วไอ้พลังเนี่ยที่ต้องรวมให้ผู้คนนั้นมารวมตัวกันเนี่ยมันเป็นพลังที่ทางด้านของลูฟี่นั้นต้องชักชวนหรือทำให้คนนั้นเข้ามาแต่เวก้าพังนั้นทำการ spoil ซะก่อนก็คือบอกว่าเดี๋ยวน้ำจะท่วมโลกนะเหมือนเป็นการบอกหรือว่าเร่งเร้าให้ผู้คนนั้นเนี่ยถ้าเองอยากจะรอดชีวิตก็ต้องมาร่วมมือในการต่อสู้กับคนที่เป็นราชาโจรสลัดอย่างลูฟี่ในอนาคตสิคือมัน feeling แบบนั้นเลยซึ่งลูฟี่จะต่อสู้กับรัฐบาลโลกให้ได้จริงๆมันก็ต้องรวมผู้คนแบบนั้นนั่นแหละครับมันก็เหมือนเป็นพลังในการรวมใจนะครับที่ผมมักจะแซวหลายครั้งว่าถ้าฝั่งพระเอกรุมนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าร่วมใจแต่ฝั่งตัวร้ายรุมนั้นจะเรียกว่าหมาหมู่นะครับแต่อันนี้มันเป็นการร่วมใจจริงๆเพราะว่าถ้าคุณนั้นอยากจะต่อสู้กับระบบระบอบที่มันไม่เป็นธรรมอยู่ในปัจจุบันนี้ที่มีชนชั้นอยู่เผ่ามังกรฟ้าอยู่จุดสูงสุดของโลกอยากกินอะไรก็ได้กินนะครับส่วนคนอื่นนั้นอยู่อย่างยากลำบากมีการเหยียดเผ่าพันธุ์มีการขายทาสหรืออะไรต่างๆมากมายนั้นเนี่ยมันเป็นระบบชนชั้นที่ผู้คนนั้นอยู่กันอย่างไม่สงบสุขมันไม่เสมอกันเนี่ยใครอยากทำอะไรก็ทำได้ซึ่งถ้าหากต้องการลบล้างนะครับไอ้ระบบความคิดแบบนี้อ้าวคุณก็ต้องมาร่วมมือกับลูฟี่ในการทำนั่นแหละซึ่งจริงแล้วเนี่ยถึงแม้ปัจจุบันนี้ลูฟี่จะไม่ได้พูดชัดเจนว่าเขานั้นเนี่ยอยากจะทำให้ทุกทุกอย่างนั้นเท่าเทียมกันแต่การกระทำหรือแนวความคิดของลูฟี่มันก็ feel แบบนั้นลูฟี่มีเพื่อนจากหลายเผ่าพันธุ์และผู้คนนั้นต่างได้รับผลกระทบจากสิ่งที่รัฐบาลโลกทำทั้งหมดเลยจึงมันทำให้นะครับไปเชื่อมโยงกับความฝันของลูฟี่ที่บอกกับลูกเรือนะครับว่าเขามีความฝันอีกอย่างหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าความฝันแรกคือเป็นราชาโจรสลัดความฝันที่สองนั้นก็น่าจะเป็นจุดนี้นี่แหละทำให้ผู้คนทั้งโลกนั้นอยากจะไปไหนก็ได้ไปอยากจะกินอะไรก็ได้กินมีอิสระที่สุดในชีวิตซึ่งมันก็ตรงกับคอนเซปต์พลังผลปีศาจของลูฟี่เทพนิกานะครับพลังผลปีศาจที่มีอิสระสุดๆเลยซึ่งมันเป็นสิ่งที่อาจารย์โอดาก็ปูเอาไว้แล้วแหละในตัวของลูฟี่ความอิสระในตัวของลูฟี่ที่เขานั้นอยากจะเป็นความอิสระในพลังผลปีศาจเทพนิกะความอิสระที่เขานั้นนะครับตั้งใจจะมอบให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ให้ได้เห็นว่าโลกใบนี้ทุกคนนั้นสามารถอยู่ได้อย่างอิสระนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันค่อนข้างเชื่อมโยงกันเลยนะครับและนี่ยังไม่นับรวมพลังมิตรภาพต่างๆเช่นอาจจะมีผู้คนนะครับกองเรือทั้งเจ็ดของกลุ่มหมวกฟางมาคนนะครับจากเผ่าพันธุ์อื่นนะครับอาณาจักรอื่นๆนั้นต้องมาร่วมมือกับลูฟี่ในการต่อสู้เพราะผมพูดและเน้นย้ำไปหลายครั้งว่าถ้าคุณนั้นจะต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกและจะมาพูดว่าแค่กลุ่มหมวกฟางแค่ลูฟี่ในการต่อสู้กลุ่มเดียวก็เพียงพอแล้ว feel แบบว่าเอ้ยโชว์โหดโชว์เทพไปเลยมันไม่ใช่นะมันต้องมีผู้คนในการร่วมการต่อสู้ด้วยมันจะทำให้มหาสงครามครั้งใหญ่นั้นเนี่ยมันจะดูแบบ perfect อะ feeling เหมือนเราดูการ์ตูนอะเราก็อยากจะเห็นสงครามครั้งสุดท้ายที่มันแบบโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการรวมผู้คนมาเลยสองฝั่งในการตีกันถ้าเป็น feeling แบบนารูโตะเนี่ยก็เป็นสงครามโลกนินจาใช่ไหมอันนี้เนี่ยก็เป็นสงครามนะครับที่เป็นจุดจบที่แท้จริงจากการเฝ้ารอมากว่า แปดร้อย เก้าร้อย ปีมันก็จะเป็น feeling แบบนั้นมันก็จะมีความยิ่งใหญ่และการต่อสู้เนี่ยมันก็จะมีทหารหลายรูปแบบใช่ไหม มันก็ต้องมีคนนั้นในการมาร่วมในการต่อสู้จะให้ลูฟี่นั้นปล่อยฮาคิราชันเนี่ยจัดการทหารนะครับเรือนแสนเรือนล้านคนเดียวมันก็ใช่เรื่องใช่ไหมมันทั้งเปลืองพลังลูฟี่มันทั้งเปลืองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างและการมันควรจะร่วมมือกันในการต่อสู้เพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นการต่อสู้เพื่อความอิสระมันไม่ใช่เพื่อลูฟี่เป็นแค่คนเดียวมันเพื่อทุกคนบนโลกใบนี้นะครับซึ่งผมมองว่ามันก็ to be fair นะถ้าคุณนั้นอยากจะได้สิ่งสิ่งนี้คุณนั้นก็ต้องพยายามคว้ามันมาด้วยเช่นกันจะรอให้คนคนหนึ่งนั้นมาช่วยคุณอย่างเดียวมันก็ใช่เรื่องนะครับซึ่งนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญและถ้าสงครามครั้งนี้จบลงโดยการที่ลูฟี่เป็นผู้นำในการจัดการและทำให้นะครับคนทั้งโลกนั้นอยู่อย่างอิสระได้มันก็เทียบเท่ากับว่าลูฟี่นั้นจะเป็นบุคคลที่อยู่จุดสูงสุดของโลกตัวจริงแต่ไม่ได้แบบว่าอยู่จุดสูงสุดของโลกเพื่อต้องการปกครองคุมคนอื่นให้อยู่ภายใต้ของตนเองแต่อยู่จุดสูงสุดของโลกและทำการปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้กลายเป็นอิสระนะครับและแน่นอนว่ามันก็จะไปเชื่อมโยงนะครับกับเมืองโบราณใต้พื้นดินที่น้ำท่วมก่อนหน้านี้ซึ่งปัจจุบันนี้เราไม่รู้นะจะใช้วิธีไหนในการจัดการนะครับไอ้น้ำพวกนี้แต่มันก็เหมือนเป็นการเปิดโลกทั้งหมดเมื่อโลกใบนี้ไม่มีทะเลในการขวางกั้นนะครับมีเจ้าทะเลที่คอยจะง่ำนะครับใครที่เดินเรือไปมาเนี่ยมันเท่ากับว่าทุกคนนั้นสามารถเดินทางได้นะครับทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆมันก็จะตรงคอนเซปต์ทุกอย่างเกี่ยวกับวันพีซนะครับไม่ว่าจะเป็นความฝันของลูฟี่ความฝันของซันจิออบูก็ได้ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างสามารถไปได้หมดแล้วก็เทียบเท่ากับเป็น All Blue ของทุกคนในการเดินทางนะครับคืออยากจะได้ปลาที่ไหนก็ได้ไปหรือทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อนข้างเชื่อมโยงกันนะครับกับความฝันของแต่ละคนที่มีการปูเอาไว้ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางหรือแม้กระทั่งคนอื่นและทุกคนที่เห็นกันบ้างครับคิดว่าพลังที่ทำให้ลูฟี่นั้นไปจุดสูงสุดได้นั้นมันเป็นเพียงแค่ต้องใช้ลูฟี่แค่คนเดียวเท่านั้นคือเก่งเทพคนเดียวไปเลยหรือนะครับมันควรจะมีผู้คนนี่แหละในการช่วยนะครับลูฟี่ในการก้าวข้ามจุดสูงสุดของโลกวันพีซไปก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยเพราะเชื่อว่าหลายคนนั้นอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือมีความเห็นที่แตกต่างออกไปเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนนั้นมีความเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ